สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านครับวันนี้ลุงโทนพาไป test กล้องอินฟราเรดอีกเช่นเคยครับ กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถส่องเห็นในเวลากลางคืนได้ครับ นี่คือภาพปลาที่อยู่ในน้ำเป็นคลองธรรมชาติครับบริเวณนี้เป็นเส้นทางสาธารณะ ซึ่งในเวลากลางวันชาวบ้านก็มาหาปลาแต่ว่าก็มองไม่เห็นปลาแบบนี้นะครับ เราใช้กล้องอินฟราเรดส่องลงน้ำ พบเห็นปลาตะเพียนไซส์ประมาณฝ่ามือ แล้วก็มีปลาช่อนครับโผล่มาแล้วครับ ปลาที่อยู่ในภาพนี้จะต้องมองด้วยกล้องอินฟราเรดเท่านั้นครับท่านที่ ชอบส่องปลาพลาดไม่ได้ครับกล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถส่องลงน้ำเห็นปลาได้อย่างชัดเจนครับ ปลาจะมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นแสงมองไม่เห็นกล้องเพราะฉะนั้นปลาก็จะไม่ระแวงครับ ปลาก็จะว่ายน้ำแบบสบายใจครับนี่คือภาพจากกล้องอินฟราเรดทีมงานลุงโทน เราจะเดินต่อไปข้างหน้าครับมีต้นไม้หลายๆต้นซึ่ง มีนก ตัวนี้เป็นค้างคาวครับค้างคาวเพิ่งกินผลไม้เสร็จใหม่ๆก็จะเช็ดหน้าเช็ดตาเพื่อที่จะเดินทางต่อไปครับ ค้างคาวแม่ไก่ตัวเบ้อเร่อครับ บินไปแล้วครับ เรามาจอดรถอยู่บริเวณนี้ มีนกเขาแมวตัวใหญ่ครับมาเกาะอยู่กิ่งไม้แห้งครับ ซึ่งทีมงานเรากำลังส่องหนูอยู่ดีๆนกเขาแมวก็คิดว่าบริเวณนี้หนูเยอะที่สุดทีมงานเราส่องเห็นหนูเยอะจริงๆครับตรงนี้ นกเขาแมวก็รู้ตำแหน่งของหนู ทีมงานเรายืนระยะห่าง5 เมตรครับ อยากให้ FC ดูว่าทีมงานลุงโทนไปถ่ายทำแบบไหนครับ นี่คือภาพที่อยู่ในกล้อง ซึ่งทีมงานลุงโทนถ่ายหนูอยู่ดีๆนกเขาแมวก็โผล่มาครับ นกตัวเป็นๆอยู่บนกิ่งไม้ระยะห่าง5 เมตรครับทีมงานลุงโทนเทสกล้องในเวลาตี 4ครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดๆเราก็สั่งกล้องไม่เอี่ยมครับสั่งมาจากต่างประเทศ เราจะ modify ใหม่สังเกตจอเล็กๆอยู่บน ซ้ายมือครับเป็นโต๊ะทำงานของทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง แสงเดิมจากโรงงานอินฟราเรดใส่มาแค่800นาโนเมตรเราก็จะเติมให้แรงถึง 1,000 นาโนเมตรก็จะได้ กล้องที่มีความคมชัดสูงส่องได้ไกลครับ เมื่อ modify เสร็จแล้วเราก็จะมา test อยู่ในป่า ซึ่งเป็นธรรมชาติ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ภาพแบบนี้ ชัดแบบนี้คือกล้องที่ ทีมงานลุงโทน modify ครับ เราจะ test ไปเรื่อยๆจนถึงเช้าครับ นี่คือนกเขาแมวซึ่ง กำลังล่าเหยื่อซึ่งเป็นหนูอยู่ข้างล่างเยอะแยะครับ นก พยายามมองหาหนู ทีมงานเราส่องไปก็จะเห็นหนู เยอะแยะครับหนูตัวเล็กตัวใหญ่นี่คือหนูที่ส่องผ่านกล้องอินฟราเรดครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวไซส์ประมาณเท่าแขนก็มีครับ บริเวณนี้หนูเยอะมากครับ ทีมงานเราจอดรถอยู่ เป็นเส้นทาง ไปนาของชาวบ้านครับบริเวณนี้ไม่มีใครมาครับห่างจากหมู่บ้าน ประมาณ 6-7 กิโลครับ ทีมงานลุงโทนก็จะมาถ่ายจนถึงเช้าครับ ระยะที่เรายืนห่างจากนก 5 เมตรครับนกจะมองลงไปข้างล่าง ก็จะมีหนูวิ่งอยู่ ทีมงานเรา ลองโบกมือทักทายนกดูครับแล้วจะทำเสียงหยอกนกครับ ทีมงานเราทำเสียง แล้วก็โบกมือนกก็พยายามมองหา เอียงคอซ้ายขวาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไร โบกมือก็คงเห็นมือ อยู่ท่ามกลางความมืดครับวันนี้เดือนมืดครับ ทีมงานเราก็เดินไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้เราเอามา7ตัวอยู่ท้ายรถครับ จะเอากล้องส่องนก เอามาหลายๆตัวครับ ขณะที่เดินมานั้นเหยียบใบไม้แห้งนกสะดุ้งตกใจหนีไปแล้วครับ ทีมงานเราก็ยังไม่รู้ว่านกบินหนีเพราะว่ามันมืดส่องอีกทีอ้าวหายไปแล้ว ช่วงนี้นกจะระแวงเพราะว่าแผ่นดินไหวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ นกตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับไม่ค่อยหลับค่อยนอนนะครับ เสียงอะไรนิดๆหน่อยๆก็สะดุ้งไปแล้วครับ สำหรับท่านที่ชอบกล้องอินฟราเรดส่องนกส่องหนูส่องหมูป่าครับตัวนี้ หมูป่าที่มาแอบกินพืชสวนผลไม้ พืชสวนไร่นาครับส่อง ชัดแจ๋วครับ นี่คือกล้องอินฟราเรดรุ่นเล็กครับตัวนี้สารพัดประโยชน์ กล้องตัวเดียวส่องนกส่องหนูส่องปลาส่องผู้บุกรุกได้อย่างชัดแจ๋วครับนี่อีกรุ่นหนึ่งที่สามารถส่องได้ไกลมากครับตัวนี้ และก็รุ่นพิเศษครับ 4K ความละเอียดสูง และท่านที่ชอบ ใช้กล้องแบบไม่ต้องจับครับรุ่นคาดหัวเราก็มีอยู่3รุ่นด้วยกันครับ ทีมงานลุงโทนสั่งกล้องมาจากต่างประเทศทั้งหมด12รุ่นด้วยกันครับ เราจะ modify ให้ชัดแจ๋วแล้วก็ นำมา test ก่อนส่ง กล้องทุกตัวที่มา test วันนี้คือกล้องของลูกค้าที่สั่งซื้อจากทีมงานลุงโทนครับสำหรับท่านที่สนใจกล้องติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ 0813119354 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ